แต่เช้าเลยเหรอ โอ้ยหิวข้าวจังเลยอ่ะ สงสัยฉันต้องไปหาอะไรกินแล้ว ลงไปซื้ออะไรกินดีกว่า แต่เอ๊ะ ถ้าฉันไปซื้ออะไรกินอ่ะ ฉันจะติดเชื้อไหมนะ ไม่ได้ไม่ได้ ฉันสั่งออนไลน์ดีกว่า มีร้านไหนโปรโมชั่นเด็ดๆไหมนะ สะดวกสบายไม่ต้องออกห้องด้วยแหละ โอ้ยส่งฟรีด้วย เอาร้านนี้แหละ กลับไปนอนต่อดีกว่า
It's like a Polaroid love 사랑 촌스러운 그 감정 근데 내 가슴이 뛰어 When I
โอ้ my god ทำไมขยะมันเยอะอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ฉันต้องเอาไปทิ้งแล้วรกมากเลย ช้าก่อนริวจิ เธอจะไปทิ้งขยะโดยไม่แยกขยะหน่อยเหรอ ทิ้งทิ้งไปเถอะ เธออย่าไปฟังนั่นมาก เธอทิ้งไปนะ เสียเวลาเปล่า สุดท้ายเข้าไปกองรวมกันอยู่ดี ไม่จริงนะริวจิ เธอรู้ไหมว่าขยะที่ทิ้งลงไปในถังแล้วอะขยะเหล่านั้นอาจจะไปส่งผลกระทบต่อผู้อื่น และระบบนิเวศได้ง่าย ๆ เลยนะ เพราะขยะหลากหลายรูปแบบนั้นก็จะไปกองทับถมกัน โดยไม่ได้ถูกแยกประเภทตั้งแต่แรก สิ่งที่ปะปนอยู่ในกองขยะเหล่านั้น ก็จะกลายเป็นแหล่งเชื้อโรคและแบคทีเรียขนาดใหญ่ ที่สามารถแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นที่สัมผัสกับขยะเหล่านี้ได้โดยตรง และช่วงนี้โควิดระบาดด้วย ขยะพวกนี้อาจจะแพร่เชื้อให้กับแม่บ้านและคนเก็บขยะได้ แต่ถ้าเราทุกคนช่วยกันแยกขยะ นอกจากจะช่วยไม่ให้ส่งกลิ่นเหม็นแล้ว ยังสามารถนำขยะมารีไซเคิลสร้างรายได้อีกด้วย ได้ประโยชน์ทั้งตัวเราเอง และประโยชน์แก่สังคม แถมวิธีการแยกขยะนั้นก็ง่ายง่ายง่ายแสนง่าย เดี๋ยวฉันจะช่วยสอนเธอเอง โอ้ยถ้าจะยาวขนาดนี้นะ วันหลังก็ไลน์ไปเองเลยแล้วกัน ช่างเขาเถอะ เรามาเริ่มแยกขยะ ที่เราสั่งอาหารมากินก่อนละกัน อย่างแรกหลังกินข้าวเสร็จ เราก็จะประเมินก่อนว่ามีขยะอะไรบ้าง เช่น ช้อน ส้อม กล่องพลาสติกใส่อาหาร ถุงพลาสติกที่ใส่มา และหนังยาง ทิ้งเศษอาหารลงในถังขยะเศษอาหาร ถ้ามีน้ำเทน้ำออกก่อนทิ้ง นำกล่องข้าว ช้อนส้อมพลาสติกนำไปล้างให้สะอาด แล้วใส่ลงในถุงสำหรับขยะพลาสติกแข็ง เพื่อนำส่งไปรีไซเคิลที่โครงการส่งพลาสติกกลับบ้าน ที่ตั้งอยู่ตามห้างและปั๊มน้ำมันสำหรับขวดน้ำพลาสติกใส PET ทิ้งในถังขยะสำหรับขวดน้ำจะเอาไปบริจาคตามโครงการ หรือเก็บไว้ขายให้ร้านรับซื้อของเก่า ฝาขวดน้ำส่งไปทำงานศิลปะที่ Precious Plastic ฉลากส่งไปเผาทำลายทำเป็นเชื้อเพลิงที่ N15 ถุงพลาสติกที่ใส่มา เช็คว่าถ้าเป็นพลาสติกที่ยืดได้ จากนั้นเก็บไว้นำส่งโครงการวน ขยะที่เหลือทิ้งเป็นขยะทั่วไป หนังยางสามารถเก็บไว้ใช้ต่อได้ เยอะแยะขนาดเนี้ยไม่เห็นง่ายเหมือนที่บอกเลย ใครจะไปจำได้ จริงด้วย ถ้าเธอจำไม่ได้ เรามีแอปพลิเคชันที่ช่วยเธอเรื่องแยกขยะด้วยนะ ชื่อแอป Green to Get แอปพลิเคชันนี้จะสามารถแยกขยะให้ได้ทันที เมื่อผู้ใช้สแกนบาร์โค้ดที่ผลิตภัณฑ์ หรือสินค้าที่ต้องการทิ้ง จากนั้นแอปพลิเคชันจะบอกว่าสินค้าที่ถืออยู่เนี่ยจัดเป็นประเภทไหนบ้าง หลังจากนั้นในแอปพลิเคชันจะแจ้งว่าวัสดุหรือขยะที่แยกให้แล้ว มีร้านรับซื้อของเก่าที่ไหน ในบริเวณใกล้เคียงกับผู้ใช้แอปพลิเคชัน จริงๆ ถ้าเธอทำทุกวันเธอก็จะจำได้เอง นอกจากจะเป็นการสร้างนิสัยดีให้แก่ตัวเธอเองแล้ว ยังมีข้อดีอีกเยอะมากมาย เช่น 1. ช่วยลดปริมาณขยะ เพราะเมื่อแยกขยะที่รีไซเคิลได้ จะเหลือเพียงขยะจริงๆ เพื่อนำไปกำจัดเนี่ยน้อยลง 2. ใช้งบเพื่อการกำจัดขยะน้อยลง สามารถนำงบไปพัฒนาด้านอื่นๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ 3. ช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานและทรัพยากร โดยการรีไซเคิล ซึ่งบางอย่างสามารถขายและช่วยเพิ่มรายได้เล็กๆ น้อยๆ เข้ากระเป๋าเราด้วย 4. ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เกิดมลพิษต่อโลกน้อยลง
A few minutes later.
หยุดนะ พวกขยะติดเชื้อเราก็ต้องแยกนะ แล้วฉันต้องทำยังไงบ้างหรอ งั้นเดี๋ยวฉันจะสอนวิธีทิ้งหน้ากากอนามัยและ ATK ด้วยเลยแล้วกัน
การทิ้งหน้ากากอนามัย ขั้นตอนที่ 1 ถอดหน้ากากอนามัย จับบริเวณสายคล้องหู โดยไม่สัมผัสด้านในของหน้ากาก ขั้นตอนที่ 2 พับหรือม้วนหน้ากากอนามัย เก็บส่วนที่สัมผัสกับร่างกายไว้ด้านใน ขั้นตอนที่ 3 ใช้สายรัด รัดบริเวณหน้ากาก ขั้นตอนที่ 4 นำหน้ากากอนามัยทิ้งลงในถุงขยะ รัดปากให้แน่น แต่ในกรณีสำหรับผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูง หรือต้องแยกกักตัว ให้ทิ้งลงในถุงขยะ2ชั้น ราดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ จากนั้นรัดปากให้แน่น ขั้นตอนที่ 5 เขียนลงบนถุงขยะว่าขยะติดเชื้ออย่างชัดเจน ขั้นตอนที่ 6 ทิ้งถุงขยะที่บรรจุหน้ากากอนามัยลงในถังขยะติดเชื้อ ขั้นตอนที่ 7 ล้างมือด้วยน้ำสบู่ หรือแอลกอฮอล์ให้ถูกตามหลักวิธี 7 ขั้นตอน
การทิ้ง ATK ที่ใช้แล้ว 1. แยกเป็นขยะสีแดง พวกสัมผัสสารคัดหลั่ง น้ำมูก น้ำลาย อย่างเช่น ไม้สวอบ ซองน้ำลาย เครื่องตรวจ ทั้งหมดนะคะ นำใส่รวมลงไปในถุงซิปล็อกนะคะ แล้วฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปิดถุงซิปล็อกให้มิดชิดค่ะ เมื่อปิดถุงซิปล็อกที่มิดชิดแล้วนะคะ ก็นำไปทิ้งในถังขยะนะคะ ทิ้งรวมกับหน้ากากอนามัย ปิดปากถุงให้ปิดสนิทนะคะ ระบุข้อความว่าเป็นขยะติดเชื้อให้ชัดเจนค่ะ แล้วนำไปทิ้งลงขยะถังขยะติดเชื้อนะคะ เมื่อทิ้งขยะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาทำความสะอาดมือค่ะ 2. แยกขยะสีเขียว พวกไม่สัมผัสสารคัดหลั่ง กล่องกระดาษ แยกทิ้งเป็นกระดาษรวม หรือ Mix Paper นะคะ 2. กระดาษคู่มือค่ะ แยกทิ้งเป็นกระดาษขาวดำ และ 3. ซองกระดาษนะคะ หรือว่าซองพลาสติกค่ะ แยกทิ้งส่งเป็นเชื้อเพลิงที่ N15 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มาทำความสะอาดมือค่ะ
แค่นี้ก็เรียบร้อย เธอทำได้อยู่แล้ว สู้เขาสิวะอีหญิง อีหญิงคือใคร แต่ช่างเถอะ การแยกขยะติดเชื้อก็สำคัญนะเนี่ย แยกเสร็จแล้วรู้สึกได้เลยว่าเป็นคนที่ทั้งสวยแถมช่วยโลกได้อีกด้วย เบื่อจังเยพวกโลกสวย ชิ ไปดีกว่า